ครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะครับนายอำเภอ แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านเนาะกำลังเดินทางมานะครับ
เรียนเจ้าว่า
ที่กวาดอยู่นี่ใช่ไหม
บอกนำเรียนท่านว่าท่านนายอำเภอมาพบ เราก็ไม่รู้
ใช่พี่ ลำบากเหมือนกันนะ ถ้าแกจะเดินป่าไม่รู้แกติดรถคุณขึ้นมา เดินขึ้นมาเดี๋ยวว่าลำบาก
อันนี้วัดป่าดงมะไฟนะครับทุกคนครับเป็นวัดประจำหมู่บ้านของบ้านดงมะไฟนะบ้านที่ คุณตาอาศัยอยู่นะครับ
คุณลุงไปไหนเนาะ
ทางไปทางมันออกว่ะ
ไปตะวันออกสองรอบ
มันเมียนก็เขาวางอยู่ตรงที่ทางไปตกบ้าน
นาย
ตามสบายดีนะ
ได้เรานั่งนี่แหละพวกเรา
นั่งกัน
โอ้วันลมลื่นดูแล้วผู้ใหญ่บอกว่า ขึ้นมาเองเนี่ยถ้าไม่มีรถมาเนี่ยน่าจะลำบาก รถน้ำสองฝั่งกับน้ำ
ในอำเภอลงมาเองเลยดิ
ผมลงมา3 วันแล้วครับเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาเต็มหรอกเลยเพิ่งมาเหมือนกัน
ปูผมคักหรอวะ
ปูผมนะครับครูบาครับ
ปูไปถึงไหนแนวเขียน
ฮอดคนกีดครับ ครับสองรอบสามรอบ
มันมีเขาว่าอย่างนั้นเตะมีเขาว่าแกจะไปทางตะวันออกเตะ
บอกแกนั่งอยู่ตรงทางขึ้นเลยเดาคาดการณ์ว่าแกจะต้องลงไปข้างล่างครับ
คนเห็นน่ะเขามั่นใจไหม
มั่นใจครับเห็นหลายคนครับตอนวันที่15ครับ
ถ้าไปอย่างนั้นน่ะคิดว่ามันจะไปไกลอยู่นะถ้าได้ออกทางเนี่ยเพราะว่าคนเดินตามทาง มันจะไปหาใกล้ๆมันก็คงจะยากแล้วแหละ
ข้างบนนะครับครูบาครับเนี่ยลอยบ้านตะเหี่ยวขึ้นไปแกไปนั่ง
ที่เห็นคือข้างบน
ข้างบนนะครับไม่ใช่ทางใหญ่นะครับข้างบนบ้านตะเหี่ยว
แต่ว่าข้างตรงสะพานนี่ไม่
ยังไม่มีใครเห็นยังไม่ชัวร์
สะพานเขาไม่ฟันธงนะเห็นระยะ100 เมตรเห็นแต่คือเสื้อสีแดงเฉย
แค่
แกไม่ฟันธงคุยกับแกแล้ว
สงสัย
สงสัย
ตอนนี้เราหาแบบ
โอ๊ยลงมาแถวหน้าผานี่หรอวะ
หน้าผาบ้านตะเหี่ยวมาแล้วครับ มาครับ
ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งตะวันตก
ตะวันตกครับที่ว่าไอ้ต้อมตายนะครับที่ว่ารถไถทับ
ป่านี้มันแต่ก่อนเนี่ยแกลงมา
กำลังปรึกษาเนาะมา นายอำเภอมาถามเจ้าอาวาสวัดดงมะไฟนะครับ
มันอยู่คลองนิดเดียว
ว่า เพราะว่าปกติคุณตาจะมาที่วัดนะ
มันก็นั่นอยู่แต่คิดว่าถ้าไปตะวันออกมันคนก็น่าจะเห็นนะเพราะว่าคนแถวนั้นมันเยอะ แต่มาตะวันตกยังไงก็เสร็จเลย อากาศหลวงปู่
มาตามหาลุง
มาตามหาโยม
บุญนะโยมลุงบุญนะ
กี่วันแล้วไม่เห็นเนี่ย
วันนี้วันที่6แล้วเนี่ย
วันที่6ครับ
อ้าวไหนแกว่าเขาห่อข้าวแล้วน้ำไปด้วยแกห่อทั้งข้าวทั้งน้ำ
ว่ามีขนมมีอะไรว่างั้นนะ ว่ามีขนมมีอะไรฮะ
โยมบุญเก็บหายหลายครั้งแล้วเนี่ย
ใช่ครับแต่รอบนี้หา
ดีแล้วแหละมันช่วยกัน
วันนี้ก็100 กว่าคนครับ
โอ้ยังไม่เจอเลยครับ
วันนี้เราหาแบบไม่ได้ข่าวแบบว่าไม่ได้นั่นเลย คือเอาตารางมาตีแล้วก็เดิน
มาถามอุบาวันนี้ก็แล้วเลยเหรอมองเดาไม่ออกเลยแต่ก่อนเนี่ยคำทางได้อยู่ แต่วันนี้เนี่ยสงสัยโอ้จะ
แต่ผมดูแล้วคงไม่ขึ้นมานี่มั้งครับขึ้นมา
ผมไม่มา
คงไม่มา
ตรงนี้คงมันมาไม่ถึงหรอกยังไงก็มาไม่ถึงขนาดเราเที่ยวป่า มันยังทะลุยากเลยแถวนี้มันเป็นดงสนิม
แล้วไอ้ตรง
ดงคนพา
ไอ้ตรงที่เราไปอ่ะที่เราวันที่ไปลงที่เราเอาสุนัขไปวันแรกอะนะ
สุนัขมันดมกลิ่นไม่ได้กลิ่นนี่สุนัข
ไม่เจอ คือวิ่งไปทั่วแล้วแต่ไม่เจอเขาบอกว่า ถ้าสุนัขเจอเนี่ยเขาจะนั่ง คือถ้าเจอกลิ่นตามที่เราให้ ดมชุดเนี่ยนะผ้าเนี่ยนะเสื้อผ้าเนี่ยถ้าวิ่งไปเจอเนี่ยมันจะนั่ง นี่เขาบอกว่าที่วิ่งไปเนี่ย ไม่เจอเลย ก็คือถ้าเจอเนี่ยจะนั่ง
เออเก้าอี้ลืมไป
เออใช่ใช่เอา
นั่งตามสบายตามเอานั่งนั่ง มานั่งเฉยๆมั่งมาเยี่ยมเฉยๆ
มาเยี่ยมเฉยๆมา ก็เลย
เมื่อวานไอ้ ดังสังหรณ์กลิ่นเหม็นนึกว่าแกไปตายอยู่ป่าทุเรียนพอจะไปดมหายอ้าวยังอีกว่าวะ
พอสะพานมาชมพูแบบเหม็นนี่ตามหาเป็นไอ้
อ่ะเนี่ยฮะคณะผู้นำนะนายอำเภอนะครับ มาร่วมปรึกษาหารือกับทางเจ้าวัดวัดดงมะไฟเนาะ เพราะว่า นะฮะ เผื่อมีข้อมูลเผื่อมีแนวทางนะครับ ในการค้นหาครั้งนี้นะครับ ทุกคนครับ เอาใจช่วยพี่น้อง เข้ากะ แอปนาก็เพิ่งมาถึงลงพื้นที่เนาะ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอครับ หลาย
หลวงปู่ทุเรียน
หลายโขดหินแล้ว
ลุกยังครับ
แค่นี้ โอ้ ร่วงหมดแล้ว
ร่วงครับ
มันร่วง
เอา
เงาะมันจะไม่เต็มที่
เงาะ
เงาะนี่กำลังเยอะเลย
อ่ะเราก็ลงพื้นที่มา3 มือ4 มือครับในอำเภอแล้ววะ
ไปเจอสวนเงาะไง
ตรงนั้นแถวลุงเพชรก็ได้
ว่าแกไปฝั่งตะวัน
ขวามือน่ะ
ไปได้
พร้อมกัน
แกจะมาถึงวัดป่า
ข้าวไม่ทั้ง
ไม่มาไม่มา
คนเรา
ไม่มา
ร่างกายแข็งแรง
แต่ก็ไม่มาอยู่แล้ว
ไม่มาจะไม่มาอยู่แล้ว
จะไปแถวข้างบนไปนู่นน่ะไปทางวัดป่าผีหลอกอะไรนู่น
นู่นแหละไปไม่มาไม่มา
โดนผีหลอก
ถ้าไปแถวนั้นอาจารย์เสริมก็ต้องเห็น เพราะว่าพระอยู่วัดตลอดคนงานก็เยอะ ถ้า ไปบ้านจันหอมนี่คนก็ต้องเห็น บ้านไม้จันทร์คนก็ต้องเห็นเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าแถวนี้ชุมชนเยอะ
ประกอบได้ ตรงนั้นแล้วก็ไปเห็นตรงนู้นแต่จะมาหนามาก่อนนะ
ตอนนี้ที่เราตั้งสมมติฐาน ก็เราบอกว่าไม่ข้ามถนนเส้นคอนกรีตใช่ไหมเพราะมันมีคนถ้าผ่านไปคนก็น่าจะเห็นถนน
แต่
เราก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเกินถ้าจากจุดที่เขาเห็นแล้วเดินมาคอนกรีตฝั่งนี้ที่วัด800กว่าเมตรเนี่ยเราก็เลยหาในช่วง800 เมตรอ่ะ
ตามสันนิษฐานนี่คนน้อยใจนี่ถ้าไปถึงทางเดินคอนกรีตแกต้องจำได้ว่าทางเคยแกเคยเที่ยว แกน้อยใจแกเดินประชดคนแต่ต้องเดินตามทาง จะไม่เดินเข้าป่าหรอกไม่มีใครอยากฆ่าตัวตายหรอก ตามที่เราสันนิษฐานนี่ เว้นแต่ว่าจะหลงป่าจริงๆถ้าไปตามทางจริงๆถ้าเขาสันนิษฐานว่าเป็นตาบุญจริงๆนะไปเจออยู่ข้างทางจะต้องเดินตามถนนเพราะว่าแกเรียกร้องความสนใจไง
ห่อข้าวไปกินด้วยทำไงน้ำด้วย
ตามสันนิษฐานเนี่ย
ก็หลายวันป่านนี้มันก็หมดแล้วข้าวเนาะ
ปกติคนธรรมดาไหม
เห็นว่าแกน้อยใจที่ไม่ได้ไปในงานนี้
ไปงานนั่นแหละแกต้องเดินตามทาง
ไปงานไหน
<laughs> คิดว่าแกจะอยู่ในป่านั่นแหละ
งานศพน้องหรือว่าอะไร งานศพญาติครับ
ที่ไหน
นี่ครับทุกคนครับนี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับเรามาร่วมส่งกำลังใจในการตามหา
ที่ โนนหัก
คุณตาวัย 84 ปีครับนายอำเภอก็ลงพื้นที่เนาะ วันนี้มาปรึกษาหารือกับทางเจ้าวัดวัดบ้าน
ถ้าออกแกออกจากทางแล้วแกก็ต้องเดินตามทาง
ดงมาไฟเวลานี้นะครับ
ถ้าแกจะเดินเข้าป่าเนี่ยไม่ใช่แล้วแหละ
ถ้าเดินตามทางไปตรงที่จุดที่นั่งถ้าเดินไปเรื่อยๆถึงวัด
นะสู่วันที่ 5 นะ
ทางเนี่ย
15 อันนี้วันที่ 20 นะ5 ของการหายตัวของ
พวกเขามีคนปลูกมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
คุณตา นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการ
แต่ว่าตอนนี้ตรรกะที่เราคิด
ระดมกำลังใหญ่ในการค้นหาครั้งนี้นะ
เราไม่ได้บอกว่าท่านเดินตามทาง เราบอกว่าท่านเดินเหมือนเดินหลงลุยเข้าไปเราไปหาในป่าอย่างนี้ เราไม่ได้หา
ไม่ในเห็นว่าอยู่นั่งอยู่ข้างทาง
ใช่ครับแต่ว่าเรานั่งข้างทางแต่นี้เราคิดว่าท่าน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับขอลงคลิปกันครับ
ตอนนี้เราเดินหาในป่าด้านข้างถนน
เรามาลุ้นกันเรามาเป็นกำลังใจให้กันครับเวลานี้
ลง
กับ
ลงครับ
จะไปยังไง
การ
หน้าผาเลยนะเห็นด้วย
ตามหา คุณตาวัย 84 ปีครับ
หลาย ถ้า
ที่ได้หายออกจากบ้านเนาะ
จุดนั้นเนี่ยตามที่หาเนี่ยมันก็น่าจะเห็นแล้วนะ